พูดอยู่มันเลย 10 นาทีได้
สวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณสุดต่อคลิป3เลยนะคะ แล้วก็สีแดง สีแดงคือตัวนี้นะคะ ไม่ต้องผืนเนาะ โอเค แล้วก็สีดำ สีดำแปลว่ามี2ผืนแต่นี่ดำตัวนี้มีปัญหา เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ลูกดูตรงปัญหา ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าตัดมันก็จะอยู่ข้างในแล้วคุณสุลดให้230โอเคจบ แล้ว ก็ พอดีญาติมา หลานมาเหลนมา แล้วก็ มาเยี่ยม น้องสะใภ้แต่แฟนเขาเป็นน้องชายแล้วที่ติดกับคุณสุเขาเป็นมะเร็ง เสียชีวิตมา2 ปีแล้วล่ะ แล้วเขามาเยี่ยม นะถึงเขาก็ร้องไห้ว่าไม่ต้องร้องไห้ ไม่มีอะไร ก็เห็น เขาเรียก ป้าพี่สะใภ้พี่แฟนป่วยให้ออกซิเจน ออกซิเจนหน่อยลูกพูดถึงออกซิเจนเหนื่อย เขาก็เลย มาจับมืออันแบบร้องไห้เราบอกว่า ไม่ต้องร้องไม่มีอะไร แค่ป่วย เขาไม่มีอะไรแค่ป่วยแล้วก็ นะเขาพาเหลนมาแล้วก็พาหลานมาเราก็มีความสุขกับ การที่เห็นหลานนะคะ ตอนนี้เขาก็จะกลับประมาณเนี่ยค่ะ 11 โมงเพราะรถ สองแถวเข้ามาร่วม100 โลนะคะ ไปกลับ นะคะเขาอยู่ตัว อำเภอแล้วก็เข้าอำเภอเสร็จแล้วเขาก็ต้องเข้าหมู่บ้าน นะคะ น้องเราตายไป2 ปี น้องสะใภ้เขาก็สามารถ ก็คือญาติก็คือญาติใช่ไหมคะ เราก็ ต้องทำตัว เข้มแข็ง <coughs> เข้มแข็งเพื่อให้เขาเห็น เราไม่แสดงความอ่อนแอ ถ้าเราอ่อนแอ เขามาหาเรา เขาก็ คือเขามาคือเขาก็เสียใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาน้ำตาไหลแล้วเขาก็จับมือป้าเราก็เลยว่าไม่มีอะไร แค่กายป่วยแต่ใจป้าก็โอเค ป้ายังทำตัวเหมือนเดิมได้ ก็ให้เขาสบายใจ เก็บตัวตุ๊กตา ตัวอะไรให้หลานถุงปุ๋ย เอามาจากกรุงเทพ นะคะ หลานมีความสุขเพราะว่าเขาคุ้นเคยเพราะถิ่นของตาปู่เขาตาเขาใช่ไหม หลานเหลนน่ารัก2 คนน้องแก้มแล้วก็ตัวเล็ก นะบ้านสุมีสวนหย่อมเขาก็เล่นสวนหย่อมนั่นแหละมีบ้านสองหลังเขาก็เล่น <laughs> นั่นสุก็ สงสารเขา สามีเขาตายลูกเขา3 คน สามีคือน้องเรา <laughs> แม่ แม่เราก็ตายจากเขาปกติ แม่คุณสุก็จะไปหาเขาหาน้องสะใภ้คนนี้น้องสะใภ้คนนี้ดีมากค่ะ ดีแต่ต้นจนปลาย นะคะเป็นน้องสะใภ้เรามา 30-40 ปีนะคะเป็นเด็กดีมากคารวะ นะคะเขาก็ลำบากเขาเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วเขาก็ไม่ได้น้องเราน้องเราก็ไม่ค่อยดี <laughs> น้องเราไม่ดีมากๆเราก็บอกเขาเลิกเขาก็ไม่เลิก เขาก็ทนอยู่เราก็โอเค นะคะจนน้องเขาตายเขาบอกว่า น้องเรา ดี เขาว่าน้องเราดีแต่เราว่าน้องเราไม่ดี <laughs> เขาก็ชมสามีเขานะคะ แต่น้องคนสุเขาเป็นคนที่ ร่างใหญ่ตัวใหญ่เขาเป็นมะเร็ง ตาย เหมือนสรพงษ์เลยค่ะตัวใหญ่มาก นะคะร่างใหญ่มากหน้าตาหล่อมาก เป็นมะเร็ง อยู่ประมาณ ให้อีโมฉายแสง หายไป7 ปีตัวบักเอฟ7 ปีกลับมาเป็นอีก ได้2 เดือนเสียเลย นะคะ เราก็ไปหาน้องแล้วก็จัดงานศพให้น้องสุก็มาจากกรุงเทพค่ะตอนนั้นสุยังเที่ยวระหว่างกรุงเทพอยู่ นะคะ แต่แม่คุณสุก็ไปอยู่กับลูกชายเขา จนลูกเขาเสีย หลังจากนั้นแม่คุณสุก็ อีกปีก็เสีย นะคะ ก็คุณสุ เสียญาติทั้งหมด3 ปีซ้อนค่ะลูกชายคนโต น้องชาย แม่ แล้วปีนี้ก็ ตัวเองป่วย หวังว่าคง เคราะห์ทุกอย่าง คงจะไป แต่คุณสุก็ ไม่ถึงกับ ทุกข์หรือว่า สุขเพราะว่า สุขกับทุกข์เนี่ย มันก็เหมือนคนเล่นละคร ถ้าสุขเราหัวเราะเราชื่นชม เราก็เหมือนคนบ้า ถ้าทุกข์เราร้องไห้ ร้องไห้เสียใจฟูมฝ่ายจิตตกเป็นจิตเวชเราก็เป็นคนบ้านะฮะระหว่างสุขกับทุกข์เนี่ยมีภัยเท่ากันนะคะ มีภัยเท่ากันเป็นพิษเท่ากันนะคะ พระพุทธเจ้าเราเปรียบเหมือนว่า เป็นงูตัวเดียวกัน ถ้าคุณจับ หัวมันก็กัดคุณเร็วก็คือ ความทุกข์ใช่ไหมคะเปรียบเหมือนความทุกข์ เจอทุกข์ คุณเศร้าและจิตตกกับมัน คุณก็ จมอยู่กับมัน ถ้าคุณจับหางงู งูมันก็บกไม่ กัดคุณเหมือนเดิมนะคะนั่นคือความสุขใช่ไหมคะสรุปแล้วไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับสุขหรือทุกข์นะคะผ่านมารับรู้กระทบอย่าสะเทือนนะคะอะไรกระทบอย่าสะเทือนนะคะ แล้วเราก็ จะอยู่ กับ การเป็นมนุษย์ ได้ จนกว่าเราจะตายไป แล้วเราจะไม่เป็นคนบ้า หรือคนเล่นละคร แล้วหัวเราะร้องไห้ หัวเราะร้องไห้ เพราะว่าวันนี้สุขพรุ่งนี้อาจจะทุกข์ นะคะ สุก็ฝากเรื่องนี้ไว้นะคะ โอเคธรรมรักษาเนาะสวัสดีค่ะ ปิดให้ย่าหน่อยลง ปิดเป็นไหม